สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายธีรพัฒน์อนุราวัฒน์
และดิฉันนางสาวออนจิลาบุญมาก เป็นตัวแทนนักศึกษาแกนนำฐานการเรียนรู้ กระถางจากมูลช้างค่ะ เนื่องจากอำเภอท่าตูมของเรามีหมู่บ้านเลี้ยงช้าง และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอย่างศูนย์คชอาณาจักร บ้านตะกลาง ตำบลกะโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ จึงมีมูลช้างจำนวนมาก เรามองเห็นประโยชน์จากวัสดุที่มีในท้องถิ่น นำมาสร้างสิ่งประดิษฐ์ให้เกิดมูลค่า และนำไปใช้ประโยชน์ได้ จึงเกิดฐานกระถางจากมูลช้างนี้ขึ้นมา ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตกระถางมูลช้างได้แก่ มูลช้างตากแห้ง กาวแป้งเปียก แม่พิมพ์ ภาชนะสำหรับกวน วิธีทำนะครับ ขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรก การเตรียมมูลช้าง นำมูลช้างที่ผ่านการตากแดดแล้ว นำมาเข้าเครื่องปั่นหรือทุบด้วยมือ แยกมูลช้างออกจากกัน เพื่อให้มีขนาดเล็กยุ่ย ทำการปั้น ปั้น มาคัดแยก หรือทำการปั่นมาคัดแยกเศษไม้ใบหญ้าที่ใหญ่เกินไปออกง่ายต่อการนำไปใช้งานต่อ ครับผมการเตรียมกาวแป้งเปียกนำแป้งมันมาละลายน้ำจากนั้นนำไปบคนบนเตาไฟ โดยคนให้เข้ากันกับน้ำจนกลายเป็นกาวหรือมีความข้นเหนียว เหมาะสำหรับนำมาเป็นตัวประสานครับผมต่อไปเป็นการผสมมูลช้างกับกาวแป้งเปียกนำมูลช้างและวัสดุมาผสมกับกาวแป้งเปียก ผสมให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนำวัสดุนำวัตถุดิบที่ทำการผสมตามต้นแบบใส่ลงไปแม่พิมพ์ทำการบดอัดให้แน่นนำไปตากแดดให้แห้ง ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้มูลช้างจะได้แข็งตัว ต่อไปเป็นการเมื่อแห้งได้ที่แกะแบบออกจากแป้งแม่พิมพ์ ใช้มีดหรือกรรไกรตัดแต่งกระถางให้สวยงาม ระบายสีตกแต่งให้สวยงามจะได้เป็นแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ จากการที่เรานำมูลช้างมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสร้างสรรค์ สามารถนำไปเป็นกระถางปลูกต้นไม้หรือเป็นวัสดุตกแต่งบ้านให้สวยงามค่ะ สิ่งที่เราได้จากการทำกิจกรรมในฐานนี้ เริ่มต้นเราต้องมีความรู้ในเรื่องใดบ้างคะ
รู้จักวัสดุอุปกรณ์ในการทำกระถางจากมูลช้าง รู้ขั้นตอนการทำกระถางจากมูลช้าง รู้จักการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ
ค่ะ จากการได้ทำกิจกรรมกลุ่มคุณธรรมที่เรานำไปใช้ได้แก่อะไรบ้างคะ
มีความสามัคคี มีวินัย มีน้ำใจครับผม
ค่ะ เราสามารถเชื่อมโยงให้สอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรคะ
พอประมาณ มีหนังสือวิชาโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เพียงพอต่อการศึกษาค้นคว้า มีเหตุผล คุณค่าของการทำงาน เป็นหมู่คณะ มีภูมิคุ้มกัน เตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้ครบถ้วนค่ะ
ค่ะ จากการเรียนรู้นำไปสู่สมดุลทั้งสี่มิติ ทางด้านวัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรมค่ะ
วัตถุ มีทักษะในการใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างคุ้มค่า สังคม มีความรัก ความสามัคคี และมิตรภาพที่ดีต่อกันผ่านการทำงาน สิ่งแวดล้อม ใช้วัสดุธรรมชาติในการทำกระถาง วัฒนธรรม มีจิตสำนึกและสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ
ค่ะ ฐานการเรียนรู้กระถางจากมูลช้าง ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ที่กศน.อำเภอท่าตูม เพื่อนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันและขยายผลต่อคนในชุมชน ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้ยั่งยืนต่อไปค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ